สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา unbox lens นะครับ วันนี้ผมก็ได้รับพัสดุแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์จากร้านฮ่องกงนะครับ ร้าน โฟร์ พี Store นั่นเองนะ กล่องนี้อย่างที่คุ้นเคยนะครับ ออเดอร์เนี้ยเป็นออเดอร์เลนส์ที่แพงที่สุดที่เคยซื้อมาเลยนะครับ ตั้งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ช่วงเย็นนะครับ ช่วงสี่โมง แต่ว่าได้รับของประมาณวันที่ ยี่สิบแปด เขามาส่งรอบนึงแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ว่างนะครับ ก็เลยรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะ จริงๆก็ใช้เวลาประมาณ สาม วันนะ ถ้านับวันแรกอ่ะ จริงๆอ่ะ ผมว่า สอง วันถึงนะ แต่ว่าผมอ่าหยุดเนาะ ก็เลยได้รับวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ วันในการได้รับเนาะ แต่จริงๆแล้ว สองถึงสาม วันก็ถึงแล้วนะ ตัวนี้ดันมีสต็อกอยู่ในไทยก็เลยได้ของไวนะครับ จริงๆเตรียมใจไว้แล้วว่าประมาณ ยี่สิบ วันน่าจะถึง แต่ว่าดันได้ก่อนก็ unbox เลยละกันนะ ตัวนี้ลังเลตั้งตั้งนานละว่าจะสั่ง หาดูรีวิวมันไม่มีอะครับ แต่ก็อยากได้อะก็เลยจะสั่งมาทำคลิปเลยละกัน แล้วก็ใช้เองด้วยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยร้านร้านอ่า โฟร์ พี อ่ะ มันไม่ได้มีสไอมันไม่มีประกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากศูนย์ไทยนะครับ แต่ว่าได้ของมือหนึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว นี่ได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าใหญ่กว่านี้นะ เท่าที่ถืออะรวมกล่องนะไม่ได้หนัก เดี๋ยวต้องมาดูตัวจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็หนักไหม เพราะว่าไปหาลองที่ร้านก็ไม่มีให้ลองครับ เลนส์ตัวนี้ไม่มีให้ลอง ต้องไปซื้อมือสองมา แล้วหารีวิวก็ไม่มีใครรีวิวอีก นี่แหละ จนเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บ เป็นพวกสติกเกอร์พวกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ห่อบางแบบนี้นะ โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่เป้งเลย ลองประกอบฮูด อ๋อ ฮูดมี ฮูด ฮูดจะมีที่กดนะ ถ้าไม่กดมันจะไม่ออกนะ มันจะไม่คลาย อู้ใหญ่มาก เห็นปะ ใหญ่มาก ดูดิ ขนาดหน้าเลนส์ก็ใหญ่นะครับ ขนาดแค่จับจับแค่ตัวมันอะยังไม่ถนัดเลย ใหญ่มาก หน้าขนาดฟิลเตอร์นะครับ แปดสิบสอง นะ ซึ่งผมสั่งมาแล้วนะ อยู่ในนี้นะ ตัวนี้ผมสั่งร้านกิสเตอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแกะ unbox นะ ไม่เคยเจอเลนส์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเฮ้ย ตัวนี้มันมีปุ่มมาให้เยอะมากเลยอะมีตัว มีปุ่มมาให้หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สาม มีปุ่มให้สามที่เลย แล้วก็มีล็อกเลนส์มาด้วย มีล็อกเลนส์ นี่ แล้วก็มีปุ่มเอ่อ manual focus แล้วก็ auto focus แล้วก็ตัวปุ่มอันเนี้ยอะไรไม่รู้อะ custom หนึ่งสองสาม น่าจะสามารถ custom อ่าวงแหวนนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวระยะของเขาก็จะมีตั้งแต่ สามสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ Tamron สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สอง ถึง สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้นี่ก็คือของ Tamron เนาะเลนส์ซูมของ Tamron เวลาประกอบมาหน้าตาแบบ นี่ หนักมาก หน้าฟิลเตอร์คือใหญ่มากนะครับ เนี่ยถึงบอกว่าเลนส์ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ที่แพงที่สุดที่คิดจะซื้อมาเลยนะ ราคาค่าตัวของเขานะครับก็คือ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ อ่าผมกดโค้ดส่วนลดในวันที่ ยี่สิบห้า ได้ก็คือลด สามพัน สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือลดไป สามพัน นะครับ ก็คือกดโค้ดส่วนลดของ Shopee นะ กดผ่อนมานะครับ กดผ่อนมา กดผ่อนมา สิบสอง เดือน ก็ใช้มันหาเงินได้นะครับ ก็เลยกดสั่งซื้อมา อยากรีวิวแล้วก็อยากลองใช้แล้วก็มันก็เลยมาเป็นคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าซูมมามันก็จะยื่นประมาณนี้ อืม ก็จะยื่นประมาณนี้ ถามว่าหนักไหม ตอนนี้หนักละ ตั้งแต่ผมถือ อ่า ตัวมันแล้ว unbox มาเนี่ย ตอนนี้หนักละ นะ แล้วก็สมมุติว่ากดล็อก มันก็จะหมุนออกไม่ได้ละ ก็เอาไว้เวลาเราห้อย ห้อยเลนเนาะ ห้อยเลนแล้วก็ใช้งานเดินไปเดินมามันก็จะไม่ร่วงแล้วนะครับ ตอนนี้มีล็อกเลนแล้วนะ ก็ระดับ เอฟ สอง ถึง สองจุดแปด เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาใช้จริงนะ เวลาใช้จริง มันจะละลายแค่ไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอแวะแกะฟิลเตอร์ก่อน จากร้านกีสเตอร์ของพี่แบงค์นะ ใช้เวลาส่งไวมากครับ วันเดียวถึง จริงๆไปรับก็ได้ครับ ไปรับก็ได้ แต่ว่าผมกดสั่งออเดอร์นะ ก็จะใช้เวลาส่งก็ประมาณหนึ่งวันนะครับ ตัวที่ผมสั่งก็ ก็แพงเหมือนกันนะ เพราะว่าสั่งมาไซส์เจ้านี่นะ ไซส์หน้า แปดสิบสอง เนี่ย แพงมากนะครับ ฟิลเตอร์ก็แพงนะ ฟิลเตอร์ที่ผมเลือกก็จะเป็นของ เค เอฟ นะ ซึ่งมันไม่ได้ดีที่สุดแต่ มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ Black Mist หนึ่งทับแปดนะ หน้า แปดสิบสอง แล้วก็อ่าปกป้องหน้าเลนส์ผมจะเอาของนิซินะ นิซิ เพราะว่าเลนส์ตัวเก่าซัมยังผมเป็นของนิซิก็เลยเอาของนิซิละกัน จะได้คล้ายๆกันนะครับ ออเดอร์นิซิตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ว่าตัว Black Mist เมื่อกี้อยู่ที่ พันสองร้อย นะครับ ซึ่ง Black Mist แพงนะ แพงมาก นี่ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผม test performance ของเลนส์ตัวนี้ก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ที่ที่เห็นนะ แล้วก็ได้จับนะ การใช้งานจริงผมว่ามือสั่นแน่นอน เวลาซูมตัวชิ้นแก้วจะจะไหล เวลาประกอบกับ เอ เก้า ใหญ่เป้งอย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่เป้งอย่างนี้เลย ใหญ่มาก พอประกอบจริงๆคือหนักจัด หนักจัด อันนี้หนักจริงนะ หนักจริง และเทหน้าด้วย balance คือ balance คือต้องอยู่แถวนี้เลยนะครับ balance จับ จับแค่แถวนี้ไม่ balance นะ ปกติเนี่ยเราจะจับตรงนี้ balance ใช่ไหม จับตรงคอเนี่ย balance ไม่ balance นะ ต้องจับ ต้องจับอย่างนี้ คือถอยมาข้างหน้าอีก แปลว่าหน้าหนักมาก ขอขอลองชั่งหน่อยว่า รวม full frame อยู่กี่กิโล โอ้โห หนักจริง เกือบสองโล โคตรหนัก มา เดี๋ยวลองต่อภาพให้ดูนะ ว่าตัวเนี้ย ภาพเป็นยังไงนะครับ อ่ะ นี่คือภาพจาก สามห้า ร้อยห้าสิบ Tamron นะครับ มิติการละลายหลังของเลนส์ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ระยะที่ สามสิบห้า นะครับ F จะอยู่ที่ เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ ไอ เอส โอ เนี่ยผมปล่อย auto ไหลไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ดู performance ในการโฟกัสนะครับ กล้องตัวนี้ที่ถ่ายอยู่เป็นกล้อง เอ เก้า นะครับ นายแบบของเรานะ กับเลนส์ตัวนี้ ซึ่งมันไม่มี Product Showcase อะผมก็ไม่รู้จะโชว์ให้ดูยังไงนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะลองตัว แซด วี สิบ ในการใช้ให้ดูว่าตัวนี้เลนส์ตัวนี้มันโฟกัสไว้แค่ไหน หรือว่าถ้าเป็นภาพนิ่งเดี๋ยวค่อยดูภาพงานอื่นแล้วกันนะ อันนี้คือ Unbox และ test ให้ดูนะครับ การละลายหลังถ้าสมมุติว่าเป็นระยะประมาณนี้ เอฟ สอง ละลายประมาณนี้ นี่เห็นไหมอ่า อันนี้คือตัว เอฟ สอง นะครับ ละลายประมาณนี้นะ ในระยะที่ สามสิบห้า เอฟ สอง นะ ละลายประมาณนี้เลยนะครับ เรื่อง skin tone ชอบหรือเปล่านะ อันนี้คือ performance ของงานวิดีโอนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถจะไปกดได้นะ ก็เลยแบบว่าลองวิดีโอให้ดูละกันนะ หมุนมาที่ระยะ ห้าสิบ นะ อันนี้ F จะไหลอยู่ที่ สองจุดสอง แล้วนะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือระยะ Depth of Field ของ Full Frame นะ ในระยะ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ซูมตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวไหลไปที่ เจ็ดสิบ อีกทีหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบ Depth of Field ประมาณนี้ แล้วก็ตัว F จะไปที่ สองจุดห้า แล้วนะครับ ซึ่ง เอฟเฟกต์ละลายหลังจะประมาณนี้เลยนะครับ ไหลไปที่ แปดสิบห้า อันนี้คือระยะที่ แปดสิบห้า นะครับ ซึ่ง F จะไหลไปที่ สองจุดแปด หลังจากนี้ก็จะเป็น F สองจุดแปด ตลอดแล้วนะครับ ซึ่งระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่รู้จะลองยังไงอ่ะ มันค่อนข้างไกลมากนะครับ สุดกระบอกเลย สุดกระบอกเลย นี่ อุ้ย ถือว่าไวมากนะครับ แล้วก็เก็บ detail มาได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมือผมแล้วก็แสงข้างหลังนี่คือละลายหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าผมอยู่หน้าตอนนี้ <laughs> ผมหา นี่คือหน้าผมนะ แล้วข้างหลังเนี่ยไม่ต้องสืบครับ เพราะว่าละลายเละนะ ละลายเละแค่เบาะอยู่กันตรงนี้ก็ละลายแล้วนะครับ อันนี้คือระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด นะ <coughs> เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าซูมถอยออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลว่ามันสามารถจับภาพเล็กๆตรงนี้ได้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะจับภาพเล็กๆตรงนี้ได้ F จะไหลอยู่ที่ สองจุดแปด แล้วก็ Depth of Field นี่คือระเบิดระเบิดแน่นอนนะครับครับ ละลายหลังเลยเทะนะ ซึ่งเหตุผลทำไมที่ผมถึงเลือกซื้อเลนส์ตัวนี้ก็เพราะว่า อ่า ก่อนหน้านี้เนาะ ผมซื้อเลนส์ Tamron ยี่สิบสี่สิบ มาแล้วนะ ตัวนั้นน่ะก็จะเป็นแบบโหมดรับงานทั่วไปเนาะ ก็จะมีตั้งแต่ระยะกว้างขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ เป็น ยี่สิบ แล้วจนถึง สี่สิบ ก็คืออยู่ในระยะ normal นะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะก็รับงานได้แล้วนะ จริงๆรับงานได้แล้วนะ แต่ว่าเลนส์ตัวเนี้ยผมเอามาเสริมตัวนั้นก็คือผมไม่อยากจะซื้อ เจ็ดสิบสองร้อย เพราะว่า เจ็ดสิบสองร้อย อ่ะมันรู้สึกว่าเฉพาะทางมากเกินไป มันคือ tele แล้วอ่ะ tele แล้วไปจนถึง สองร้อย อ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถ่ายใครระยะ สองร้อย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะถ่ายคนไง ซึ่ง เจ็ดสิบสองร้อย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเฉพาะมากๆเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะได้ถ่ายใครเลยนะ เลยเลือกระยะนี้มาดีกว่า เพราะว่าระยะ สามสิบห้า เนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะครับ มันมี background มีการละลายหลังเนี่ย มันก็คือระยะนี้เนาะ มันก็เป็นแบบ portrait ได้นะ มันเป็น portrait ได้นะใน เอฟ สอง อ่ะ มัน มันละลายแล้วนะ แล้วก็เล่าเรื่องได้อะไรได้ มันค่อนข้างที่จะครบใน ใน เลนส์ตัวเนี้ยคือมันมี สามสิบห้า มี ห้าสิบ มี เจ็ดสิบ หรือมี แปดสิบห้า อะไรเงี้ย มันก็มีระยะพวกระยะ portrait ให้เนาะ ถ้าใครอยากจะใช้ tele หน่อยๆ มันก็ไปได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย อ่ะ มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งได้ใช้น้อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ใช้ระยะกว้างมากกว่า ก็เลยจะเป็นเลนส์ตัวนี้แหละ คือ สามสิบห้า ห้าสิบ เนาะ บางคนชอบ แปดสิบห้า ก็มี สาม สามอันในตัวเลย สามสิบห้า ห้าสิบ แปดสิบห้า นะ ซึ่ง F มันก็จะไหลไปนั่นแหละ ถ้าใครใช้ Auto ไอ เอส โอ เป็น คือตัวเนี้ยจบนะ แต่ว่าถ้าเป็น manual นะ มันก็จะค่อนข้างที่จะต้องตั้งสตินิดนึงว่า เฮ้ย เราจะไหลแล้วนะ เราต้องเตรียมว่า โอเค ไหลไปนิดนึงระยะนี้มันต้องปรับมากี่กึก หรือว่าค่อยไปทำในตอนแต่งรูปเอานะ มันก็แก้ไขได้ ถ้าให้ผมรีวิวสัมผัสแรก อย่างแรกเลยที่คอมเมนต์คือ ตัวนี้หนักนะ หนักครับผมหนัก ถ้าสมมุติว่าคุณต้องแบกสองกล้อง กล้องหนึ่งเป็นกล้องหลัก กล้องหนึ่งเป็นกล้องรอง ไอตัวนี้หนัก อืม ตัวนี้หนัก คุณต้องมีวิธี balance หรือว่าวิธีแบบห้อยมันดีๆ ไม่งั้นคุณจะเหนื่อย เพราะเลนส์ตัวนี้หนัก รวมๆแล้วเกือบสองโล ถ้ารวมอีก body หนึ่งก็จะประมาณสี่โลในการแบก ซึ่งต้องคิดนะครับ แล้วก็เรื่องของภาพ แล้วก็เรื่องของโฟกัส สบายครับ บอกเลยว่า screen tone หวานมากนะครับ ต่อกับ เอ เก้า screen tone ได้แบบนี้นะครับ คุณก็ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปต่อกับพวกกล้องที่สกรีนสวยๆ อย่างเช่น พวกตระกูล R หรือ เอ เจ็ด Mark โฟร์ สกรีนมันสวยอยู่แล้ว ใครคิดจะซื้อเลนส์รุ่นนี้ไปทำงาน ผมบอกเลยว่า work นะครับ แต่ให้คำนวณเรื่องน้ำหนักนิดนึงนะ ติดเรื่องเดียวเรื่องน้ำหนักนะครับ เรื่องราคาเนี่ย ถ้าเป็นคนทำงานอยู่แล้วอะมามองระยะเนี้ย ผมว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะ ก็จะขาดแค่ช่วง สิบหก สามสิบห้า คุณไปเติมแค่ สิบหก สามสิบห้า มาประกบกับตัวนี้คือจบเลยนะครับ เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ผมอยากจะ test ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็น Black Mist หนึ่งทับแปด อันนี้คือภาพจากเลนส์เดิมๆมัน ผมจะแถมท้ายคลิปตัวนี้ก็คือตัว Black Mist นะครับ Black Mist หนึ่งทับแปด ของ เค เอฟ นะครับ เค เอฟ Nano X Pro นะ แถมไปเลยนะครับ ก็จะได้เห็นว่า screen tone จากตรงนี้ใส่ Black Mist หนึ่งทับแปด เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ เอาไว้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ฟุ้งๆ มิติภาพเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ Black Mist หนึ่งทับแปด มันดูแตกต่างไหม อ่ะ คุณลองย้อนดูย้อนไปย้อนมานะ เดี๋ยวผมจะทำเทียบข้างให้ว่าเลนส์เดิมกับเอฟเฟกต์หนึ่งทับแปด เป็นยังไงนะ แล้วก็ความคมเป็นยังไง ดูออกหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองไปดูในภาพ เอ บี นะ ว่าตัวของเอฟเฟกต์ภาพมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของภาพตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการติดตัวนิสิตัวกันรอยตัวนี้ไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะติดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าเลนส์ของตัวนี้ตลอดไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์เปล่าบวกกับ protect นะครับ ก็จะเป็นรีวิวคร่าวๆตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมีผลงานจากเลนส์ตัวนี้บ่อยๆนะครับ ก็เอาไว้ตัวนี้ซื้อมาเพื่องานพิธีโดยเฉพาะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเล็กๆ แล้วก็เป็นงานพิธีตัวนี้ผมจะเอาออกหมดเลยนะ เอาใช้คู่กับตัว ยี่สิบสี่สิบ เพราะว่า ยี่สิบสี่สิบ เนี่ยมีระยะ ยี่สิบ ให้ใช้ ซึ่งจะเป็นเลนส์กึ่งมุมกว้างนะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์กึ่งแคบก็คือเลนส์คล้ายๆ candid ละ ก็จะเป็นเฉพาะของเลนส์ตัวนี้เลย ผมสั่งมาเพื่อตัวนี้เลยนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ใฝ่ฝันมานานที่อยากจะได้มันมานะครับ แล้วก็อยากลองใช้มาก แต่ไม่มีเลยไม่มีโอกาสเลย ตัดสินใจสั่งมาเพื่อที่จะลอง test แล้วก็ทำรีวิวนะครับ ใครสนใจเลนส์ตัวนี้อยู่ก็ลองดู performance แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะ รีวิวอย่างเดียวเลยหนัก อ่ะคิดอยู่อย่างเดียวเลยหนัก ทนหนักได้ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้วนะ มันอาจจะมีโฟกัสเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เพราะว่า a9 มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น เอ ไอ มันไม่ได้ servo ตลอดเวลานะ มันก็จะแบบค่อยๆจับหน้าให้เรานะครับ ใครจะซื้อที่เป็นมือสองหรือมีประกันเนี่ยก็สามารถไปจัดซื้อตามตามได้เลยนะ หรือว่าจะสั่งร้านตามก็ได้ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ให้นะสำหรับคนที่อยากจะสั่งตามนะครับ ก็จะได้ของแบบนี้เลยเหมือนที่ผม unbox ให้ดูนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถกดติดตามช่องผมได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีเอาไปออกงานให้บ่อยๆนะ แล้วก็จะรีวิวการใช้งานจริงทั้งภาพนิ่งและวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ รอดูคอนเทนต์ต่อไปนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย